สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ 9 มีนาคม 2563 นะครับวันนี้วัวเข้าครับ เราพบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบจังหวัดตากครับ วัวเข้าวันจันทร์วัวออกวันพุธครับ ตัวนี้เท่าไหร่เบ้
ลองไว้40,000
ตัวเดียวเนี้ย
จ้ะ
ตัวนี้ส่งพ่อวัวครับ ราคาร้อง 40,000 บาท โอ้โห
มันยังน้อยเล็ก
ตัวใหญ่ขายไปยังพี่
ตัวใหญ่ย่างจ้ะ
ไอ้พวกนี้เท่าไหร่ครับชาโลเล่เนี่ยครับ ชาโลเล่นี่เท่าไหร่พี่
ลองไว้67,500พี่คุณ
คู่นึง
คู่หนึ่ง
67,500
67,500ครับราคาร้องอยู่นะครับตอนเช้า ตัวนี้สวยครับสวย รอยเล็กเท่าไหร่ครับพี่
ตัวละ17,000 กว่า 18,000 กว่าครับ
17,000 กว่าถึง 18,000 กว่านะครับ วัวทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับวัวเข้า มันเป็นบามันเล็กๆครับ 17,000 กว่าถึง 18,000 กว่า แต่ติดใจตัวนี้ แบบนี้เท่าไหร่ครับพี่
ไหนครับ50,000 กว่าครับ58,000ครับคู่นี้ครับ
ตัวละ 29,000
ครับราคาอยากได้ครับ
ตัวยืนและตัวนอนนะครับ
ครับต่อกันได้บ้างครับพลพลาครับ
ราคาร้องนะครับราคาร้องคู่ไหนเท่าไหร่
คุณนายขายไปแล้ว61,000ครับ ขายงัวได้ 4 5 5ตัวแล้วครับเหลืองัวอีก6ตัวครับเข้าดู
61,000 เข้ามาดูคู่นี้ครับ
ครับครับคุณนายขายให้คน
61,000 ใครซื้อไปพี่
ที่จบครับใต้ครับ
โอ้ ชุดนี้ไปสะกระโจมครับ
จบซื้อ4ตัวคู่นี้
สะกระโจม 61,000
61,000คู่นี้46,000ครับตัวผู้ตัวเมียขายไป16,000ครับ
สองตัว 46,000
46,000ครับตัวผู้นั่นตัวเมีย
แล้วตัวเมียขายไป 16,000 ตัวเมียตัวแดงนะครับ
ครับครับครับ
ตัวเมียนะครับ 16,000 สองตัวตัวผู้ขาวๆนั้น 46,000
นี่ก็เหลือตัวละ20,000 กว่าครับฝั่งนี้ครับ
นี่เท่าไหร่ครับพี่
ตัวน้อยครับ
20,000 เท่าไหร่ครับ
21,500ครับถ้าราคายก
สามตัวขายเลย
4 ตัวครับ
สี่ตัว
ครับ
21,500 ครับ <laughs>
ตัวบนรถ เดี๋ยวผมถาม ครบยัง เออครับพี่ครับ ยังไงเรา ยังไม่ได้ถาม เป็นไรก็ถามเลยครับเดี๋ยวนะครับ20,000 กว่าครับ20,000 กว่า
สวัสดีครับ
เท่าไหร่จะถาม
มาอะไรครับ หมื่นกว่า แบบนี้เท่าไหรพี่พงษ์
ตัวละ
ติดตาม YouTube อยู่ประจำเลย
อ๋อครับ ตัวละ28,000ครับ แบบนี้ แล้วตัวเมียนี่เหรอพี่
ตัวเมีย14,500
ยังไม่ได้ขายนะ ร้องอยู่ครับ14,500แบบนี้28,000
ตัวนี้ให้เท่าไหร่แล้วพี่
แดงๆนะครับ ยังมาทันนะครับวันนี้ยังมาทัน เอามาดูชุดนี้เขาต่อรองกันครับ ราคาเท่าไหร่ มาจากสุพรรณครับสวัสดีครับพี่
เป็นบะมัน
เท่าไหร่ครับแบบนี้
25,500ค่ะ
25,500กี่ตัวครับพี่
มี10 กว่าตัว
เอาสัก7 ตัวแล้วพี่เนาะ
เขาจะเอา5ตัว
เขาสื่อแค่เงินไง
ข้องนี้ข้องนี้เท่าไหร่
28,500ค่ะ
28,500ราคาร้องอยู่นะครับข้องนี้
ต่อได้
นี่จะคัดเอา5ตัว
25,000ครับ
25,000
25,000ครับ
พ่นสีแล้วครับ
ไปสัก10 ตัวเนี่ยพี่เจอกันง่ายๆก็ไม่มีปัญหา
เพิ่งจะมาเจาะตลาดใหม่ด้วยไง ยังไม่รู้
ราคามันก็ชนๆกันพี่มันก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันครับผมมา หมอก็ตั้งไว้เนี่ยไปครับไปครับอยู่กันเลย ไปอยู่ในบ้านก่อน
พ่นสีแล้วครับ5ตัว
เดี๋ยวก็มาหากันอีก
มันเล็กกว่านี้จะใช้ราคาเล็กมันก็อายุมันก็อ่อนกว่านี้หน่อยครับ นี่มันพอดีก็ได้ครับลูกครับดอก พันพอพัน
6ก็ได้พี่จบจบ
พี่จะไปได้ครับเลยพี่จบผมจะได้เหลือชุดนู้นครับ
5ตัวพอ
5 ตัวพอ
6 ตัวก็ไม่ช่วยน้องแล้วสวยแน่
6 ตัวสวย ขายแล้วนะครับ 25,000 5ตัวครับ ให้เลือกได้
พี่เราอะไอ้ตอนนั้นอะตัวหงอะ
โอ้ยไอ้ตัวขี้นะ
เรียบร้อยครับ5ตัว พี่ช้างตัวเท่าไหร่ครับพี่
ครับ ร้องตัวละ5,500พี่
25,500ราคาร้องนะครับบามันแดงๆ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้พี่
ตัวละ18,800
แบบนี้ตัวละ18,800ครับ ราคาร้องครับ18,800 บาทถ้วน ต่อได้ใช่ไหม เรามาดูตัวเมียไทยๆครับ ไทยแท้ๆครับมาจากแม่สอด อนุแบบนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวละเฉลี่ยโดยตัวละ6,000 กว่าบาท
6,000 กว่า
เฉลี่ยตัวเล็กตัวน้อย
เล็กโตรวมกันเลย ตัวเมียครับ 6,500 นี่นะครับตัวเมียไทยๆครับ มาจากแม่สอด พี่ปิ้นเปิดประตูให้หน่อยพี่ พี่ปิ้น เปิดประตูให้หน่อย งัวตัวเท่าไรบ้างครับ
ตัวเมียเหลืออยู่ตัวเดียวครับ
ตัวนั้นขายไปแล้วเหรอ ตัวผู้เนี่ยขายยัง
ยังครับตัวผู้ยัง
ตัวผู้เท่าไหร่
ตัวนี้20,000กว่า ร้องไว้25,500
25,500
ร้อง
ไหนตัวที่ขายแล้วอยู่ไหนครับ
ตัวที่ขายแล้วอยู่ข้างหลังครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ชาบ ตัวนี้ 25,000 นะครับขายแล้ว ตัวเมียครับ 25,000 ตัวกินฟางอยู่นี่นะครับสวยๆ 15,000 ครับตัวเมีย 15,000 นี่ครับ ตัวใหญ่นี่ขายยัง
ยัง 62,000ร้อง
สู้กันดีกว่า ตัวใหญ่นี่ 62,000 นะครับราคาร้องนะครับหัวโล้น เขาต่อ 58,000 เมื่อกี้เห็นอยู่ ตัวนี้ 62,000 ครับราคาร้องครับ เกิดปี 56อ่ะ
พี่ม้อยไอตัวโยงเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่แหละครับ
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวบาง
ไอ้ตัวนี้ไง
ไอ้หูไอ้
ไอ้หูนี่22,500
อย่างเงี้ยนะ
ตัวนี้ร้อง 22,500
ทวนไม่ได้หน่อย
ต่อทวนแล้วต่อ 22,000 เอ้ยต่อ 20,000 แล้ว
ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่ครับ
2,000นะโต๊ะ
ก็พี่หน่อยก็ลอง 2,000 ไหมเลย
22,500
ลด500
โอ้สวัสดีครับ FC นะเนี่ย
สวัสดีครับ
FC ดู
อ๋อขอบคุณครับ ปากไม่ยั้ง
ได้100เช่า100
น้อยเอาสักพันพอ
อ้าวให้ 1,000
ได้ครับไป
พร้อมแล้ว500
เอาโอเคดูเนาะ
21,500พ่นสีครับ 21,500 เรียบร้อยครับ
ได้ไหมนี่พี่
ไปสุพรรณบุรีครับ
มาหลายนัดแล้วยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลยเหรอ
20,000
ได้ไหม
ขาดทุน
ขาดทุนให้ 21,000 เอาเท่าไหร่ปิ้น
เอา 3,500
เกี่ยงเงินกัน
ลงมาพันละ
2,500
ลองเขาไว้ 4,500 ลงมาพันหนึ่ง
โอ้โห ตัวเมียมันก็ดุจริงนะ ไงลูกพี่ คุณน้อยอยู่นี่ ทยอยมากันเรื่อยๆนะครับวัว เอาแบบนี้ยังไงครับ
อันนี้12 ตัวครับ
เหลือกี่ตัวเนี่ย
12ครับ
12โอ้ยังไม่ได้คิดทุน
พี่ได้ร้อยไหน
ขายไปยังพี่นง
กว่าเยอะได้ไหม
ขายยังพี่นง คู่นี้เอาเท่าไหร่พี่ 65,000 32,500ติดเนื้อแล้วนะวัวขุนมาแล้วติดเนื้อแล้ว อ่อน ตัวนี้ครับวัวเปียวครับทรงวัวเปียว วัวเปียวนะครับ ขายแล้ว 31,500 ครับ แบบนี้เป็นไปขุนเป็นวัวเปียวได้ครับ ลึงสั้นลึงไม่ยาว พี่ยุนงออะไรมาพี่ยุน
งัวกูเมีย
ขายยัง
ฮะ
ขายยัง
ขายด้วยลูกพี่น่าจะไม่ ขายกันนะมั้ง
แบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกพี่ เท่าไหร่
น้องเท่าไหร่
42,500ครับ หัวใหญ่นะครับชุดนี้ 42,500 ราคาร้อง
ยังครับ เกือบป๊อกแล้ว
แล้วสืบตัวเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่ละราคา
3,500
43,500ครับผมราคาร้องอยู่นะครับ ของรวยเป็นไงรวย
ไหนนู่นน่ะ
ขายไปยัง
39,500มั้ง
หมดการซื้อเหรอ ใครซื้อ
มาไหมอ่ะมาได้
อ๋อ ชุดนี้ 39,500 ตีกาแล้วปั๊มเบอร์แล้วครับขายแล้วนะครับ 39,500 ครับ
ไอ้หนูทางนี้มีคนติดตามดูคนที่จะมามันพูดกันทั่วๆไปเลย
อ๋อใช่ครับแบบนี้เท่าไหร่ครับ
ไอ้นี่แต่หนึ่งสามตัว
3 ตัว 100,000
สามตัว100,000
ครับผมยังไม่ได้ขายนะครับมาได้เลยครับ3 ตัว 100,000 ถ้วน ชาโรเล่ครับผม เท่าไหร่พี่เจ๊ก
ชุดนี้ลอง 85,000 ครับ
2 ตัว
ครับ
85,000
ชุด10 ตัวลองตัวละ 37,500ครับผม
2 ตัวนี้ 85,000 ครับ
ครับผม
ราคาร้องนะครับ
ลองนู้นขายแล้วตัวละ 25,500 3 ตัว
ครับผม ชุดนี้ 37,500 ครับอายุดี
ชุดนี้ 37,500 10 ตัว
10 ตัวครับอายุดีครับ
ตัวครับ ชุดนี้ขายแล้วตัวละ 25,500 ที่จบซื้อ
ใครซื้อครับอ๋อพี่จบ 25,500 ครับตัวละ 25,500 ขายแล้ว
นี่ของผมครับ
ดูเอานะครับ นี่ของพี่เจ๊กเท่าไหร่
ชุดนี้ของผม 11 ตัว11 ตัวลองตัวละ 35,000
ชุดนี้ 35,000 ราคาร้องครับ
ราคาร้อง11 ตัว
ครับผม
ยังไม่ได้ขายร้องอยู่
ยังมัดเป็นแถวอยู่นะครับรอคนซื้ออยู่
ครับ ร้องตัว 35,000
ครับผม
ตัวละ 35,000 ก่อน
ตัวเท่าไหร่พี่ย้อย
ยังไม่ได้ขายเลย
เท่าไหร่ละ
40,000เสร็จแล้วนะ
40,000 ต้นๆ ชุดนี้นะครับ 40,000 ต้นๆเสร็จ เพิ่งเริ่มต้นมากันนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนชุดนี้วัวมาจากน่านครับ พี่เกิดตัวเท่าไหร่พี่เกิด
ลองตัวละ 45,500
45,000 ราคาร้องครับแถวราวนี้ กี่ตัว
ตัวโดนลองตัวละ 45,500
ที่หันท้ายมานี่นะครับตัวละ 45,000 ครับ ราคาร้องครับ จุดนี้ 45,500 ครับ4ตัวราคาร้อง เป็นวัวของพี่บุญเกิดนะครับบุญเกิดทิมอยู่
ขายวัวไม่ได้สักตัว
ขึ้นไปซื้อมาจากจังหวัดน่านครับมาทุกนัด
ขายไม่ได้เลย
ขายไป
เอา
ครับ
เขาสั่งให้ถ่ายให้เมียเขาดูครับนี่ ความลำบากของคนขายวัวเป็นไง
ยังขายไม่ได้กันเลย
โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายทีละช่องละช่องครับผม สวัสดีครับ
วัวมีแต่สวยๆแต่คนซื้อไม่มี
กระทบเนี่ย